จะมีกี่ผัวมันไม่ได้สำคัญ คุณค่าของผู้หญิงไม่ได้อยู่ที่ปริมาณจำนวนคู่ครอง ถ้าเจอคนที่ใช่ไม่มีใครหรอกที่อยากจะมีหลายผัว อย่าดูถูกคำว่าแม่ไม้ เพราะตำแหน่งแม่ไม้ที่ได้มาพอเลือกผัวผิด ยื่นคนละจุด ความรู้สึกก็เลยคนละอย่าง อย่าถามว่าทำไมผัวจึงทิ้ง แม่ไม้บางคนก็ทิ้งผัว ถ้าอยู่แล้วไม่มีความสุข เป็นแม่ไม้ ก็ยังดีว่าต้องทนทุกข์เพราะครูครอง อย่าดูถูกชีวิตใครเพียงเพราะเขาใช้ชีวิตไม่เหมือนคุณ แม่ไม้ก็มีสิทธิ์เจอรักแท้เจอคนที่ใช้ ไม่มีใครหรอก ที่อยากจะเปลี่ยนผัวถ้ามีรักที่ดีเขาก็มีรักเดียวไปแล้วแหละชาวบ้านไม่เกี่ยวอย่าเสือกเรื่องเพื่อนแรงจริงไหมเตือนวะ